สวัสดีครับผม พบกับสายล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องไปต่อนกจักหน่อยครับผม อยู่หม่องเก่านู่นพี่น้อง นี่ พามาดูครับผม นี่ กล้วยสุกพี่น้อง ไว้ไปก่อนครับผม ยังมีมาน้อยอยู่ครับผม ยังมาบ่หลายครับ ปล่อยมันไปก่อนครับผม กล้วยมันกำลังสิสุกครับ ตอนเช้าก็พอมีมาอยู่ครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ไปหม่องเก่าครับ มื้อนี้เพิ่งเลิกงานพี่น้อง ตอนนี้ก็ 6 โมงแล้วครับผม บรรยากาศก็เย็นขึ้นมาจักหน่อยนะครับ เพราะมื้อก่อนนั้นฝนตกพี่น้อง นกก็กำลังเห่าเลยครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ไปลองต่ออีกจักหน่อยครับผม มื้อก่อนวางเทียบไกลไปหน่อยครับผม ก็เลยยิงพลาดครับผม เดี๋ยวมื้อนี้วางไว้คนละฝั่งสระเลยพี่น้อง ลองดูครับ มาดูมันสิมีมาหรือเปล่านะครับผม บรรยากาศตอนเย็นๆครับผม นี่ อยู่นำสวนนะครับผม หากับข้าวเย็นจักหน่อยครับผม มื้อนี้หาอยู่หากินคือเก่าครับผม ท่านใดที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามช่องสายล่าผมเป็นกำลังใจ เราไปดูกันนะครับผม มื้อนี้ 6 โมงแล้วพี่น้อง พระอาทิตย์อยู่ข้างบนอยู่ครับผม <laughs> โอ้ ร้อนอีหลีครับผมมื้อนี้ นกเขาก็พอมีเกาะอยู่ครับผม ยามมื้อแลงครับผม นำนี่แหละครับ มันลงมากินน้ำสระข่อยนี่พี่น้อง ลงมาหากินน้ำนำหม่องนี่นะครับ หม่องเก่าครับ เดี๋ยวหากิ่งไม้มาบังซุมจักหน่อยครับผม มื้อนี้เอานกต่อมานำพี่น้อง นี่ครับ มื้อนี้เอานกต่อมานำครับ นี่ครับผม นกตัวหมานครับ นี่ <laughs> นี่ ราคาบ่กี่บาทพี่น้อง ในลาซาด้าครับผม สั่งมาครับ หลายปีแล้วครับผม ตัวนี้ มีปากหักครับผม ก็เหลาไม้ใส่ครับ เหลาไม้ใส่ครับผม แล้วก็ สีก็ซีดลงไปจักหน่อยครับผม แต่ก็ใช้ได้การอยู่พี่น้อง หมานอยู่ครับผม พอได้ป่นอยู่หลายตัวนะตัวนี้ อีกครับ เรียบร้อยพี่น้อง ลองหมานครับผม มันมาเกาะพอดีครับผม จอบก่อนเลยครับผม หนึ่งโตครับ ก่อนต่อนกพี่น้อง จัดก่อนพี่น้อง หนึ่งแต้มครับผม อยู่หม่องนู่นครับ เดี๋ยวบ่หมานครับผม นี่ เอาก่อนครับผม ก่อนไปวางเทปพี่น้อง หนึ่งโตครับ เดี๋ยวตัดกิ่งไม้มาวางซุมจักหน่อยครับผม ไปเบิดแล้วพี่น้อง แห้งเบิดครับผม อากาศมันร้อนแฮงครับผม โอเคครับ เดี๋ยวตัดกิ่งไม้ทำซุ้มแล้วก็ไปวางลำโพงครับผม ได้เจอกันครับ ไปวางหม่องนู่นครับผม ได้นั่งซุมอยู่หม่องนี้ครับ เดี๋ยวสิแล้ววางทางนู่นครับผม มันมาหม่องนี้ ทำไมครับ เดี๋ยวไปวางนู่นครับผม เดี๋ยวตัดกิ่งไม้ก่อนครับพี่น้อง ระยะประมาณ 30 กว่าเมตรพี่น้อง ดูพระอาทิตย์ครับผม 6 โมงครึ่งแล้วครับ หม่องเขาสูบน้ำใส่อ้อยพี่น้อง หม่องนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเอาลำโพงวางไว้นำนี่นะครับ เดี๋ยวเอานกต่อวางไว้เด่นๆนี่พี่น้อง เผื่อมันสิแล่นมาครับ ฝั่งนู้นครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันครับ ลองดูครับผม สิเข้าหรือเปล่าพี่น้อง นู่นครับ นกเขาเกาะอยู่นู่นตัวหนึ่งพี่น้อง ไกลเกินครับ น่าสิยิงบ่ถูกพี่น้อง รอลุ้นนำกันครับผม หมานบ่หมานพี่น้องมื้อนี้ ผู้ใดออกล่าก็คอมเมนต์มาแหน่ครับผม หมานหรือบ่หมานครับ ช่วงนี้ก็เฮ็ดงานอยู่พี่น้อง บ่ค่อยได้ออกล่าครับผม ออกมาก็ยามมื้อแลงนี่นะครับผม ก็พอได้กินอยู่ครับผม โตสองโตครับ ตั้งกล้องไว้ 30 เมตรครับผมมื้อนี้ เงียบกริบผม บ่คือมื้อก่อนครับ เปิดปุ๊บมาปั๊บพี่น้อง น่าเสี่ยงดวงพี่น้องดูนกเขาครับยังอยู่ครับโอ้ แต่ลมมันก็พัดอยู่ครับ เงียบกริบพี่น้อง โอ้ ตายครับ พระอาทิตย์ที่ตกดินแล้วพี่น้องเหลืออยู่ครึ่งดวงพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะ โอ้ครับ บรรยากาศก็ดีอยู่พี่น้อง มีเหล้าขาวจักโบกสองโบกนี้เด็ดเลยพี่น้องเอ้ย บ่เข้าครับผมมื้อนี้บ่เข้าพี่น้องโอ้ สารีบมาพี่น้องเลิกงานแล้วก็มาเลยครับ ไปนะครับโอ้พระอาทิตย์ก็ ฟ้าวตกแฮงครับไปแล้วพี่น้อง โอเคครับมื้อนี้ก็ได้ตัวหนึ่งพี่น้อง ว่าสิยิงนกเขาตัวนั้นไปแล้วเรียบร้อยครับ ลังเลครับได้ตัวหนึ่งครับ บ่มีฮ้องตอบจักตัวเลยพี่น้อง ไปเบิดโอ้ ผมก็ว่าฝนตกเทื่อนั้นมันน่าสิเห่าดีครับผม กลับกลายเป็นบ่ดีพี่น้อง เงียบกริบเลยครับ ยิงนกเขาตกมาทางนี้ตัวหนึ่งครับ โอ้พี่น้องเจอแล้วครับโอ้ นี่ครับ ได้ตัวหนึ่งพี่น้อง กับหมานอยู่ครับผม อุ้ย สงสัยมันกลัวแล้วครับพี่น้องมาเทือนอันมาสี่ตัวครับโดนยิงไปตัวหนึ่งเงียบกริบครับผม <laughs> โอเคครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม ไปแล้วพี่น้องพระอาทิตย์ข่อย มิดซีรีไปแล้วพี่น้อง โอ้ ได้ครับ เก็บเทปก่อนพี่น้องกลับบ้านครับผมมื้อนี้ได้แต้มเดียวครับ มื้อหน้าว่ากันใหม่ครับผมถ้าหยุดงานนี้ คอยออกลาตลอดนะครับผม หมดมือหมดเว้นนะครับผม เดี๋ยวว่ามื้อนี้ก็ทำงานครับ ก็ได้บ่ค่อยได้ลาส่ำใดเนาะครับ โอ้ กลับบ้านพี่น้อง มื้อนี้ได้ตัวหนึ่งครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม สำหรับมื้อนี้ไปก่อนนะครับผม ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณท่านที่กดไลค์นะครับผม เจอกันใหม่ครับ มื้อหน้าเดี๋ยวไปจอบนกเขาดีกว่าพี่น้อง หมานกว่าหลายครับผม ไปแล้วครับผม